นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภา พร้อมด้วยนายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนำคณะสื่อมวลชนเข้าชมอาคารรัฐสภา ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะห้องประชุมสุริยัน ซึ่งเป็นห้องประชุมของรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎรจำนวนรวม แปดร้อยห้าสิบ ที่นั่ง เพื่อตรวจ ความคืบหน้าในการก่อสร้างในครั้งนี้โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวนะคะว่าห้องประชุมสุริยันมีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ซึ่งพร้อมระบุว่าระบบเสียง ระบบการแสดงตนของสสนั้นมีความพร้อมเต็มที่ จึงคาดว่าจะสามารถเปิดได้ในสมัยประชุมครั้งต่อไป คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ สำหรับที่นั่งของสสจะมีจำนวน แปดร้อย ที่นั่ง รวมของคณะรัฐมนตรีอีก ห้าสิบเก้า ที่นั่ง และหากมีการเสริมที่นั่งก็สามารถรองรับได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่ง ซึ่งสิ่งที่ต้องปรับปรุงคือระบบเรื่องของการถ่ายทอดสดที่ยังไม่พร้อม แต่คาดว่าจะไม่ต้องมีการต่อสัญญาการก่อสร้าง และสามารถใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะการต่อสัญญาออกไปอาจทำให้เกิดการวิจารณ์ได้อีก ขณะที่ปัญหาการเสียบบัตรแทนกันเชื่อว่าจะไม่เป็นปัญหาเพราะสสมีที่นั่งที่เพียงพอ ซึ่งการเสียบัตรแทนกันก็เป็นพฤติกรรมส่วนตัว หรืออีกกรณีคือการฝากเสียบบัตรให้กันก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาเพราะที่นั่งมีเพียงพอกับทุกคนค่ะ
วันนี้ก็มาดูความพร้อมเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็ต้อง <coughs> ช่วงใช้เวลาช่วงปิดสมัยประชุมเนี้ย ต้องติดตามทุกสัปดาห์เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่ายังมีอะไรอยู่ขณะนี้ได้สอบถามกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับก่อนที่เรามาดูว่า ความพร้อมก่อนมาทดลองเครื่องเสียงระบบเสียงพร้อมครับ ระบบการประชุมคือเครื่องเสียบบัตรลงคะแนนนั้นพร้อมครับ ที่มีเรื่องที่ต้องรออยู่ก็คือว่า ผมสมมุติว่าเราเปิดวิสามัญวันสัปดาห์หน้าสมมติเนี้ยสมมติกัน <coughs> พร้อมไหม ระบบห้องประชุมพร้อมเสียงพร้อมแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะอย่างที่นั่งประธานหรือที่นั่งของเลขาธิการสภาก็ยังต้องปรับปรุง เพราะว่าสภาพที่ออกแบบมาอย่างที่เราเห็นอยู่ก็ไม่สะดวกในการติดต่อกัน ส่วนเรื่องที่ต้องรอจริงๆก็คือเรื่อง เขาบอกระบบร้อยสายคือระบบที่จะส่งสัญญาณไปยังการถ่ายทอด อันนี้ยังไม่เสร็จครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอในช่วงนี้ก็ ทางเจ้าที่ยืนยันว่า ปัญหานี้ไม่มีปัญหาในพฤษภาคม